โอ้โห เหลือยี่สิบแล้ว เดี๋ยวเดี๋ยวอย่าเอา เดี๋ยวคนละนิด เราไม่อยากใช้คนเลือด โอเค โอ้โห เอาละครับ สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Wonderboy The Dragon Trap ใน part ที่ หก กันแล้วนะครับวันนี้ เอาละทุกคนครับ คือตรงนี้เนี่ย เป็น ตรงเขตภูเขาไฟนะครับผม ซึ่ง คือผม ลองบินมาสำรวจนะครับ ก็พบว่าตรงสุดปลายทางเนี่ย มี อ่า ตรงที่เราสามารถไปได้นะครับ แต่ว่าเดี๋ยวก่อนอื่นผมขอไปเช็คอีกสถานที่หนึ่งก่อนนะครับ ก็คือตรงใน แมปภูเขาไฟเนี่ยแหละครับ สถานที่ที่ผมจะเข้ามาก็คือตรงกลางแมปนะครับ ที่มีบ้านอยู่ตรงนี้ อุ้ย อันนี้เรายังไม่เก็บเหรอเนี่ย ดีเลย ตรงนี้ อันนี้เราเคยซื้อแล้ว โอเค นี่มีอะไร มีรักษา โอเค ก็ไม่ได้ลืมอะไรนะครับ นึกว่าตอนแรกมีที่ลืมไปหรือเปล่า โอเคนะครับ ผมลองเข้ามาตรงสถานที่นี้แล้วนะครับ ก็คือ โห เลือดน้อยมากๆ ไม่รู้จะไหวหรือเปล่านะครับ อุ๊ย โอ้ สงสัยว่าต้องได้ใช้ไอเทมแล้วล่ะครับ อ่า ผมสงสัยเหมือนกันถ้าผมใช้บูมแมลงตรงนี้ อุ๊ย ใช้ได้นะเนี่ย สะดวกเลย จะดีมากถ้าขอเลือดสักอันหนึ่งนะ ตอนนี้เลือดจะหมดแล้วนะครับ ขอบคุณมาก อยากตีอันนี้ได้มากเลย ตีไม่ได้ เดี๋ยวนะ เราต้อง คุมดีๆ โอเค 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 ไม่ ไม่น่ารอดแล้วอย่างงี้ โอ้โห เดี๋ยว ความสมดุลของการบินอยู่ตรงไหนเนี่ย โอ้ เอาเดี๋ยว แล้ว แล้ว เดี๋ยว แล้ว แล้วจะตีไม่ได้เลยเหรอ อุ๊ย เดี๋ยว โอ้ มันผ่านไปเลย โอ้ โอ้ ไม่สู้แล้ว หนีอย่างเดียว อุ๊ย เดี๋ยว เลือด โอ้เดี๋ยว ยากเกินไปไหม โอ้โห เสียคนเลือดสองอัน อุ้ยเดี๋ยว ถึกไปไหน อัดมุม อัดมุม เรียบร้อย อุ้ย โอเค ถ้าคิดจะโดดหนีกันนี้ก็ไปเลย อ้าวเดี๋ยว ไม่มีกุญแจ โอ้โห ตะลึงตึงโป๊ะเลย อ้าว อยู่นี่นี่เอง อุ้ย เดี๋ยว โอ๊ย อื้อหือ ถึกเกิน โห ถึกไปไหนเนี่ย ที่ผมสงสัยก็คือ เขา โอ้ แล้วอันนี้ผมต้อง ผมสงสัยว่ากบเนี่ยเขาจะ drop กุญแจทองเพิ่มอีกอันหรือเปล่า โอ้โห โดดขนาดนี้ อุ๊ย เดี๋ยว ไหนอีกตัวหนึ่ง อุ๊ย ทนไม่ไหวแล้ว อุ๊ย กับตรงนี้จุดฟาร์มกุญแจเหรอเนี่ย อ้าว ก็มีแค่หนึ่งนะครับ อ๋อ นึกว่าสามารถมีสองอันได้ เราจะมีได้แค่หนึ่งเหรอเนี่ย โอเค งั้นเราเข้าประตูนี้เลย ไปข้างในคือ เอ๊ะ คืออะไรอ่ะ เอ๊ะ โอ้โห เดี๋ยว อุ๊ย โอ้โห แล้ว ไปถึงโดดพ้นรัศมีดาบได้ นี่คือผมกลับมาเพื่อฟาร์มกุญแจนะครับ แล้วปรากฏว่า ผมสามารถเก็บกุญแจได้สองอัน ก็คือแต่ว่าต้องถือทีละอันนะครับ จะถือพร้อมกันไม่ได้ ก็ คือ มีเสริมเล็กน้อยนะครับ ก็คือ จากก่อนหน้านี้เนี่ย คือผมอะได้ไปทำการ ฟาร์มกุญแจมานะครับ แล้วทำให้มีกุญแจมาใช้เปิดตรงนี้แล้วนะครับ ใช่หรือเปล่า ใช่นะครับ แล้วก็มีหิน เราได้หินอะไรมาไม่รู้ด้วยนะครับ อุ๊ย เดี๋ยวลองเข้าสิ ข้างในคืออะไร เอ๊ะ คือยังไงเหรอ คือเราต้อง เอ๊ะ อันนี้งง เราต้องทำให้เป็นหินทั้งหมดหรือเปล่า ไหนลองสิ งั้นก็เอาอันบนสุดก่อนแล้วกันนะครับ เอ๊ะ หรือว่าต้องเรียงจากซ้ายไปขวา ไม่ใช่หมายถึงว่า เรียงจาก ริมสุดนะครับ อ่า เติมหินทั้งหมดแล้ว แต่ก็ไม่มีอะไรเกิดขึ้นนะครับ บางทีน่าจะผิด ลองเข้าใหม่นะครับ น่าจะไม่ใช่ อ๋อ ทุกคนครับ ก็คือ ต้อง ทำลาย ที่เราสร้างขึ้นมาด้วย งั้นเดี๋ยวลอง ผมลองใส่ หินไปให้เยอะที่สุดในห้องนี้นะครับ แล้วก็ลองทำได้ดู เผื่อจะ มีอะไรออกมาอีกนะครับ อืม ก็ไม่มีอะไรพิเศษโผล่มานะครับ ก็มีทอร์นาโดโผล่มาอันเดียว โอเค งั้นก็เข้าประตูนี้ที่โผล่มา โอ้ ราชวังลอยฟ้า เดี๋ยว ทำไมมันยังกะ เดี๋ยว มันเป็นตอนจบปะเนี่ย เดี๋ยว มันคือ อุ๊ย คริสตัล อ๋อ ห้องรักษา ถ้ามีลูกค้าแปลกๆที่นี่ พอเขาตายแล้วก็กลับมา เอาเดี๋ยว ไม่ใช่ละ เดี๋ยวผมว่า มันยังกับ อุ๊ย กับทางไปต่อเลยครับ อุ๊ย โอ้โห อ้าวเดี๋ยว อ๋อ ตรงนี้เดินผ่านได้ ได้ชีวิตด้วย อุ๊ย โอ้ย เดี๋ยว อุ๊ย เดี๋ยวเราขอลงพื้นก่อนได้ไหมเนี่ย เรียบร้อย โอเค อ้าว ตรงนี้ต้อง ต้องให้หนูผ่านไปเหรอ ห้องไปไม่ได้ คือห้องอะไร อ๋อ ห้องเปลี่ยน พอดีเลย เมาส์แมน เอ้า เดี๋ยว เดินติด อืม โอ้ ทางไปต่อล่องหนด้วยเหรอเนี่ย เอ้า เดี๋ยว อ๋อ เจอแล้ว อุ๊ย โอ้โห โดนอยู่ดี ตะปู อุ๊ย อุ๊ย เดี๋ยว โอ้ โอ้ เดี๋ยว เดี๋ยว จะอัดอะไรสองด้านขนาดนี้ เอ้า โอ้โห วิ่งมาแล้วผ่านได้เลย เอ้ย เดี๋ยว แล้วข้างบนมีอะไรอ่ะ อืม เอ้า ไปไม่ได้เหรอ เอ๊ะ ขึ้นไม่ได้ ต้องลงอย่างเดียว โอ้ย เดี๋ยว อุ๊ย อ้าว เดี๋ยว เข้าไปไหน อุ้ย หีบ คืออะไร โอ้ พลังชีวิต ยอดมาก ขอบคุณครับ อุ้ย เดี๋ยว โอ้โห ทีละฝั่งได้ไหม โอ้ หนีเลยอย่างงี้ เดี๋ยว โอ้ เจียวไปไหน โอ้ ลึกลับซับซ้อนจังอะ ตรง อุ้ย เดี๋ยว เท่านี้ ในนี้คืออะไร เปลี่ยนตัว เป็นมนุษย์ปลา ทำไมมันยังกะจะจบเกมแล้ว เดี๋ยว ไม่ใช่ว่าผมยังสู้บอสไม่หมดเหรอ ที่ผมรู้มาคือเกมนี้มีบอสประมาณหกตัวนะครับ อ่า แต่เราสู้ไป เมกาดากอน อ่า ซอมบี้ มัมมี่ สาม แล้วก็กัปตัน อุ้ย โอ้โห เดี๋ยว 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 กัปตัน อ่า ไดเมียว เมกา เมกา อ่า กา ซอมบี้ มัมมี่ กัปตัน ไดเมียว เออ ก็ห้าแล้วนี่เนาะ เดี๋ยว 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 อุ๊ย เดี๋ยว เดี๋ยว โดดเร็วจังอะ เดี๋ยวพึ่ง อุ๊ย ดีตั้งหลายหลอด ไม่ใช่หลายหลอด หลายรอบ เดี๋ยว อย่า อย่ามาอาฮู้แถวนี้ ซามูไร อย่า อย่าหนี อุ๊ย เดี๋ยว อุ๊ย เดี๋ยว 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 ก็เยอะเกิน ปล่อยพายุ อุ๊ย เดี๋ยว โอ้โห ถ้าจะตายก็ไม่แปลกเนาะ อันนี้ผมเป็นเหยี่ยวนะครับ แล้วก็ อ่า ลองบินขึ้นมาบนนี้แล้วปรากฏว่าผมเจอว่าตรงนี้สามารถเข้าได้นะครับ ตรงนี้มีร้านค้าอยู่ มีกุญแจขายแล้วก็มีโล่สวรรค์ สามพันเก้า เดี๋ยวเรา กุญแจนี่ยังไม่รู้ซื้อไปทำอะไรนะครับ อ่า เดี๋ยวสำหรับใน part นี้ผมขอหยุดลงไว้แต่เพียงเท่านี้ก่อนนะครับ คือ นี้ก็ ดูแล้วน่าจะยังไปไม่ไหวนะครับ เพราะว่าลองลองแล้ว รู้สึกว่า damage จะแรงมากเลยครับศัตรู เดี๋ยวผมจะ ลองเดินสำรวจหาตังหาของดีๆก่อนนะครับ เพื่อที่ว่าจะได้มีของไป สู้กับ บอสตัวสุดท้ายได้นะครับ ยังไงถ้า ชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปด้วยนะครับ คิดเห็นยังไงก็ เข้ามาคอมเมนต์พูดคุยกันได้นะครับผม สำหรับ part นี้คงต้องขอลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ